เพียงล็อกอินเข้าเฉยๆนะครับผมรับฟรีๆเลยนะครับย้ำว่ารับฟรีๆถาวรด้วยเห็นไหมตัวแดงๆเนี่ยถาวรชัดเจนเลยนะครับประมาณนี้เลย ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนนะครับผมรับตัวละครฟรีๆกันยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับในส่วนกิจกรรมนะครับ Free Fire ฉลอง 4 ปีนะครับผมอาจฉลองครบรอบ 4 ปีนั่นเองนะครับแต่ว่านะครับผมอาจจะเป็นเดือนไหนเนี่ยก็รอติดตามชมกันตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้ฟังแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยจะมาเกริ่นนะครับมาบอกนะครับแนวทางการรับในส่วนกิจกรรมที่กำลังจะมาถึงนั่นเองนะครับในส่วนกิจกรรม Free Fire นะครับครบรอบ 4 ปีนั่นเองนะครับครบรอบก็เดินทางมา 4 ปีแล้วนะครับก็คือกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับจะเริ่มนะครับก็ให้พี่เดานะน่าจะเดือนสิงหานะครับเดือนหน้านะครับผมเพราะว่านะครับในข้อมูลที่พี่หามาเนี่ยก็คือเรานะครับครบรอบปีที่3เนี่ยในช่วงเดือนสิงหานั่นเองนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนั่นเองนะครับก็เห็นเซิร์ฟนอกเขารีวิวกันเต็มเลยตอนนี้เลยนะพี่ก็นำมารีวิวในส่วนเซิร์ฟไทยบ้างแล้วกันนะครับผมเห็นแต่เซิร์ฟนอกเขารีวิวกันเดี๋ยวคลิปนี้พี่จะพามารีวิวในส่วนเซิร์ฟไทยกันเลยนะครับว่านะครับจะรับแบบไหนมีรูปร่างหน้าตากิจกรรมประมาณไหนบ้างนั่นเองนะครับก็คือเป็นการคาดเดาไว้ก่อนนะครับแต่ว่าตัวละครเนี่ยพี่บอกเลยว่ายังไงก็ได้ฟรีแน่นอนนะครับสำหรับตัวละครยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับโอเคเนาะก็ก่อนจะไปดูกันนะครับก็มีกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่พลาดไม่ได้นะครับก็จะมี ในส่วนกิจกรรมตรงไหนนะเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะครับผมก็ อยู่ในส่วนตรงนี้แต่พี่หาก่อนนะครับหาแป๊บหนึ่งนะครับผมเป็นกิจกรรมตัวนี้นี่นะครับเป็น skin ปืน Uzi นั่นเองนะครับนี่นะครับก็มาตั้งแต่วันที่ 6 แล้วนะครับเป็นกิจกรรม Uzi เดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูเลยละกันนะครับเป็นกิจกรรมตัวนี้นี่เลยนะครับเป็นกล่องละ 35 เพชรเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนตู้สุ่ม8 ครั้งนะครับเป็นชุดเชียร์บอลยูโรนั่นเองนะครับไปกับ Free Fire นะครับเป็นชุดโคโน่เลยนะครับมาทั้งเซตมาทั้งเสื้อกางเกงรองเท้าถุงเท้ามาครบเซตหมดเลยนะครับชุดเสื้อบอลถูกลิขสิทธิ์เตรียมเป็นเจ้าของได้เลย นี่เป็นไงโคตรเท่เลยนะครับอยู่ในส่วนตู้สุ่ม8 ครั้งนะครับก็ใครที่อยากได้ก็เข้าไปสุ่มกันนะครับโอเคมาทีนี้ เรามาพูดเรื่องนะครับตัวละครฟรีกันดีกว่านะครับว่าจะรับยังไงเป็นกิจกรรมหน้าตาแบบไหนนะครับสำหรับกิจกรรมครบรอบ 4 ปีนั่นเองนะครับที่จะมาถึงนี้นะครับก็คือคลิปนี้เดี๋ยวพี่จะมาทำเป็นแบบว่า เกริ่นนำไว้ก่อนนะครับก่อนที่กิจกรรมจะเข้ามานั่นเองนะครับมาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบไหนนั่นเองนะครับไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในเว็บ pjspin.com นั่นเองเป็นเว็บที่เปิดใหม่ล่าสุดเลยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือนะครับเติม เครดิตนะครับ500 บาทขึ้นไปรับคูณ2ฟรีๆเลยนะครับผมนะโอ้โหโคตรคุ้มนะครับบอกเลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับของแท้ต้องใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับผมนะพอเรากดลิงก์เข้ามาแล้วให้กดคำว่าสมัครสมาชิกได้เลยนะครับผมจากนั้นก็ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยง่ายๆนะครับผมรอสักครู่โอเคนะครับพอล็อกอิน Facebook เสร็จนะครับให้กดกลับมาหน้าแรกก่อนนะครับแล้วก็กดที่เติมเงินนะครับให้เราโอนไปที่เบอร์นี้เลย 064898 นะครับ5233นั่นเองเป็นเบอร์ wallet เลยนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ของเราเข้าไปนะครับในส่วนตรงนี้นะครับแล้วก็จำนวนเงินตามงบน้องๆเลยแต่พี่แนะนำก็คือเติม500 บาทขึ้นไปเราจะได้ฟรีๆครึ่งหนึ่งเลยนะครับผมเติม500ก็คือได้อีก500ฟรีๆเลยนะครับพอเรา กรอกเสร็จเนี่ยก็คือตรวจสอบยอดได้เลยเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยนะครับแล้วก็กดกลับมาหน้าแรกนะครับผมทีนี้มาเราไปสุ่ม ID ท่าปักธงกันดีกว่านะครับคือไม่มีเกลือ 100% เลยนะครับย้ำว่าไม่มีเกลือ 100% เลยนะครับกดเข้าไปเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เรามาอยู่ใน กงล้อสปินแล้วนะครับนี่มี2อย่างให้วัดกันไปเลยนะครับมีเครดิตนะครับ5ถึง100เครดิตนะครับแล้วก็ท่าปักธงเลยแลไปเลยเซิร์ฟไทย 100% นะครับสุ่มครั้งละ20เครดิตเท่านั้นมาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับเพื่อการเสียเวลาเนาะไปเลยครั้งแรกยังไงมาต้องมาแล้วจังหวะแรกจังหวะแรกโอ้โหอีกนิดนึงโอ้โห โอเคได้เครดิตไปครั้งแรกไม่เป็นไรมา ครั้งที่2ต้องมาแล้วท่าปักธงท่าปักธงนะท่าปักธงนะท่าปักธงนะอย่าเลยอย่าโอ้โห เลยเฉยเลย โอ้โหเสียงหน้าคอมมาเต็มเลย <laughs> มาต้องมาแล้วท่าปักธงยังไงจังหวะนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเลย นิดเดียวได้กี่เครดิตวะได้7โอ้ได้อยู่ได้ไปไปไปไม่เป็นไรขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ครับผมมาท่าปักธงเฮ้ยเบรกเบรกเบรกโอ้โห นิดเดียวโอเคไม่เป็นไรไปต่อครับเนี่ยมันต้องวัดกันแบบนี้เลยนะครับมี2อย่างให้เลือกเนี่ยไม่ได้ก็ต้องได้เฮ้ยไหลไหล เรียบร้อยเย็ดแค่ ยินดีด้วยคนรับไอดีท่าปักธงเรียบร้อยกดตกลงไม่ได้เลยนะครับจากนั้นกดมาที่หน้าแรกครับผมแล้วก็ไปที่คำว่าติดต่อได้เลยนะครับมันจะได้ไปหน้าแฟนเพจเขานะครับเราก็ทักไปบอกเขาเลยว่าเราสุ่มได้ ID ท่าปักธงนั่นเองเขาจะส่งให้ภายใน5นาทีเลยเป็น ID เซิร์ฟไทย 100% เลยนะครับลิงก์สมัครที่สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยด่วนๆนะครับโปรโมชั่นเติมเครดิตแถมฟรีๆครึ่งหนึ่งมีจำกัดนั่นเองนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่พาไปดูกันดีกว่านะครับว่ากิจกรรมนะครับผมครบรอบ4ปีเนี่ยมีอะไรแจกบ้างนะครับเดี๋ยวพี่จะเปรียบเทียบจากในส่วนครบรอบ3ปีเลยแล้วกันเนาะจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับผมมาเราไปดูกันเลยนะครับผม โอเคอันนี้ก็จะเป็นหน้าแบนเนอร์นะครับสำหรับ Free Fire นะครับครบรอบ3ปีเนาะก็จะมีในส่วนของฟรีเยอะแยะมากมายเลยนะครับมีในส่วนโทเค็นตรงนี้สีทองทองตรงนี้ก็คือเอาไว้แลกนะครับแลกในส่วนตัวละครฟรีๆนั่นเองนะครับจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคนะครับอันนี้จะเป็นโลโก้นะครับโลโก้ในส่วนแอปนะครับแอปเกมนั่นเองนะครับนะครับเป็นครบรอบ3ปีนั่นเองนะครับนี่นะเวอร์ไทยนะครับก็คือเขาบอกชัดเจนอยู่แล้วข้างบนเนี่ยเห็นไหม1ฟรี in 26 ก็คือ1ตัวละครฟรีๆใน26ตัวนั่นเองโอ้โหเท่จัดๆอันนี้สำหรับครบรอบ3ปีนะครับผมเนาะ สำหรับการยังไงอ่ะถ้าครบรอบ4ปีก็น่าจะเหมือนกันนะครับก็น่าจะเหมือนกันเลยก็คือฟรี1ตัวใน26ตัวนั่นเองเลือกได้ ทั้งหมดเลยนะครับเลือกได้1ตัวเท่านั้นถาวรนั่นเองนะครับอันในส่วนนี้ก็จะเป็นตานะครับตาครบรอบ3ปีนะครับที่พี่ใส่อยู่เห็นไหมเนี่ยนี่จะอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมเนี่ยสีม่วงๆตรงนี้ก็คือ เข้าไปที่ไปดูที่คอลเลคชันนะครับผมนี่จะอยู่ตรงที่ตาตรงนี้ นี่ข้างล่างสุดนะครับเห็นไหมเป็นตาตรงนี้เลยนะครับครบรอบ3ปีนั่นเองตาครบรอบ3ปีเห็นไหมนี่เลยนะครับที่รับมาฟรีๆนั่นเอง GM ก็แจกนั่นเองนะครับผมแล้วในส่วนนี้นะครับผมเริ่มตั้งแต่วันที่22สิงหานะครับเห็นไหมอยู่ในช่วงเดือนสิงหาคมนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนนี้เป็นกิจกรรม ล่าชิปนะครับทะลุกาลเวลานั่นเองก็จะเป็นการแบบว่าล่าชิปสีที่ยังไม่มีนะครับผมแล้วก็มีแจกโค้ดให้กันด้วยนะครับผมนะแบ่งปันกันได้เหมือนกันสำหรับกิจกรรมนี้แต่ว่าในส่วนครบรอบ4ปีน่าจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบไปอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับเห็นไหมอันนี้ก็คือกิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่17สิงหาแล้วเห็นไหมมีแต่เดือนสิงหาหมดเลยนะเพราะว่า มันครบรอบช่วงเดือนสิงหานั่นเองนะก็รอกันได้เลยอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมรวมๆนะครับผมนะก็จะมีในส่วนภารกิจให้เล่นนะครับแล้วก็ มีเยอะแยะมากมายเห็นไหมของฟรีเยอะแยะมากมายจริงนะครับโอเคเนาะแล้วก็มีในส่วนนี้ด้วยนี่เห็นไหมนี่ล็อกอินเข้าเกมรับตัวละครฟรีๆ1ตัวถาวรนะครับนี่22สิงหาคมเห็นไหมเพียงล็อกอินเข้าเฉยๆนะครับผมรับฟรีๆเลยนะครับย้ำว่ารับฟรีๆถาวรด้วยเห็นไหมตัวแดงๆเนี่ยถาวรชัดเจนเลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนเซิร์ฟนอกเนี่ยพี่ไปแคปมานะครับก็จะเป็นในส่วนการรับตัวละครเซิร์ฟไทยก็เหมือนกันแบบนี้แหละก็คือให้ติ๊กนะครับผมล็อกอิน1วันรับในวันเดียวเท่านั้นนะครับเนาะติ๊กปั๊บเรากดรับได้เลยนะครับ รวมๆเนี่ยก็คือเดือนสิงหาเดือนหน้านั่นแหละนะครับเดือนหน้าเลยนะครับผมเป็นเดือนสิงหาที่จะนะครับครบรอบ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
Free Fire 4 ปีนั่นเองนะครับฉลองครบรอบ Free Fire 4 ปีบอกเลยว่าของแจกเยอะจริงๆแล้วก็มีกิจกรรมให้เล่นเยอะแยะมากมายนะครับคลิปนี้พี่ก็มาเกริ่นนำไว้ก่อนนะครับผมมาบอกน้องๆไว้ก่อนว่าเดือนหน้านะครับเตรียมตัวให้พร้อมเลยนะครับสำหรับของฟรีมาแน่นๆแน่นอนนะครับสำหรับของฟรีครบรอบ Free Fire 4 ปีนั่นเองนะครับผมนะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปตอนเย็นแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนนะครับวิธีการอะไรอะก่อนลงแข่งนั่นเองนะครับลงแข่งในส่วนกิจกรรม 4v4 King Champ นั่นเองนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันตอนเย็นนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบคำว่าสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ